มาติดตักนะพี่น้องเด้อตอนนี้ก็ มาถึงนะครับ แถวแถวจักราชห้วยแถลงเฮาพี่น้องสามสิบหกแรงนะครับเอาปากตักนะครับ มื้อนี้เอาคันเดียวมื้ออื่นจังสิไปไอ้ เฉลิมพระเกียรติกับเสิงสางนะครับสองเครื่องห้าสิบแรงนะครับ พี่น้องเอาเข้าไปอีกเชิญเดี๋ยวไปฮ้อนแดด โดนเติบอยู่เด้ อีกอีก วางลง สามสิบหกแรงนะครับอยู่จักราชนะครับผม ตัวนี้ ติดปากตักนะครับเพิ่น มันหลายเลยนะครับแถวนี้มันหลายนะครับแถวหินดาดเลยที่แยกหินดาดมาน้อยเดียวเลี้ยวขวานะครับ บ้านโคกสะอาดนะครับ ประมาณสามโลกว่าเลยที่แยกหินดาดมานะครับมองเขาเจ้าขายขาหมูหลายๆนะครับขาหมูแซ่บๆนะครับ อืมขาหมูหินดาดเนี่ย บ้านโคกสะอาดนะครับมื้อนี้ บ้านโคกสะอาด ผู้ใดอยากมาเบิ่งผลงานเฮาก็มาได้นะครับมื้ออื่นไปพอกันอยู่ เฉลิมพระเกียรติครับเสืองสางนะครับเด้อห้าสิบแรงทั้งสองคันสีส้มกับสีน้ำเงินนะครับ มื้ออื่นนะครับมื้อนี้พอกันปากตักคันเดียวนะครับตักเรียบร้อยนะครับสามสิบหกแรงพี่น้องเด้อ นะครับอยู่จักราชบ้านโคกยังก็เหรอโคกสะอาดติ บ้านโคกสะอาดนะครับผม สามสิบหกแรงก็ติดให้ได้นะครับกระทัดรัดขนาดพี่น้องเด้อเนี่ยเอามายกใส่รถหกล้อสิบล้อก็ได้นะครับ สามสิบหกแรง งามๆสีน้ำเงิน นี่เอาสีมาเก็บหน่อยเร็ว ครับสายไฟมาออกมาข้างนอก กะเดี๋ยวสิทดลองก่อนพี่น้องเด้อนะครับ ตัวนี้ ปากตักผมย่นให้เขาอีกนะผมอยากมันใหญ่โพดมันติหนักนะครับ เนี่ยผมย่นเขาอีกนะครับ เพราะว่าใหญ่หลายก็บ่ดีครับมันหนักหนารถซื่อๆดอก โอ้ยเสียงทอ อ้าวทดสอบทดสอบ เดี๋ยวรอลูกชิ้นก่อน นี่ เทเท เทบึ้มฟาดนะครับ บ่เหลือ อ้าวไง บึ้มนะครับ สวยๆนะครับชุดปากตักเรานะครับ สามารถเปลี่ยนเปลี่ยนได้มาใส่คอหยกมันก็ได้นะครับสามารถถอดได้เดี๋ยวนะครับเดี๋ยวจะได้ถอดนะครับตัวนี้ สวยๆเลยนะครับ ยกได้สูงครับ เลยรถสิบล้อไปแล้วนะครับ ตัวนี้ สูงแห้งนะครับเฮาบ่ได้ต้องดันดินเลยนะครับของเฮาบ่ต้องได้ดันดินเลย เพราะว่ามันจังได๋มันก็เลยอยู่แล้วนะครับ ตัวนี้ นะครับ ระบบต่างๆสองกระบอกนะครับ สองกระบอก control สองแกนนะครับเขาเดินสายให้เรียบร้อยนะครับ จึก นะครับความง่ายความง่าย ทดสอบทดสอบ หัวอัจจระบีมีเบิดทุกหม่องนะครับเด้อ
ถอดที่นี่แหละ
ถอดถอดสายไฟอยู่ไสบ่ไป ไปถอดใกล้สายไฟ
ขึ้นแน่นแท้โอ้
ได้เด้อพี่น้องเด้อนะครับว่าหันก็ถอด แล้วก็ นี่แหละทั้ง ถอดง่ายๆนะครับสวมง่ายๆนะครับผมแต่ว่าต้องแม่นจักหน้อยนะครับ ตัวนี้ นะครับ เอาคูเปิดใส่ เอาวางลงเร็วดับเครื่อง นะครับมันก็จะเป็นหัวสายจังซี่แหละครับพี่น้อง เขาก็ถอดไว้ได้เลยนะครับตัวนี้ ง่ายๆครับตัวนี้ก็ถอดจากกันได้ถอดได้ทุกชิ้นพร้อมนะครับ หรือว่าเขาอยากใส่คอยกมันก็ได้คือกันนะครับ
ดับเครื่อง
สอบอีกครั้งหนึ่งนะครับ
ดับเครื่อง